สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวยางชุม ชาแนลนะคะ พี่น้องมื้อนี้สิพามากินข้าวเที่ยงค่ะ เป็นตำเมี่ยงนะคะตำเมี่ยงตำข่าตะไคร้ค่ะ แล้วก็มีกับแกล้มก็สิเป็นผัก ผักเกษตรคือเก่า ผักเกษตรค่ะ มีผักชีนำ แล้วก็สิมีผักกาด มื้อนี้มีไอ้ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
ผัดหมี่
ผัดหมี่ <laughs> เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็มีไข่ต้ม อันนี้ไข่ต้มนะคะ เมี่ยง ไอ้ผักกับแกล้มก็สิมีกล้วย กล้วยดิบนะคะ มาค่ะ ลุยกันเลยค่ะ ข้าวเที่ยงค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ ก่อนอื่นจกข้าวก่อน
มาเลยค่ะพี่น้องกินนำกันเด้อ ผู้ใดอยากกินข้าว
ข้าวเที่ยงแบบง่ายๆ สไตล์อีสานอีสานค่ะ
ตำเมี่ยงค่ะ
คำใหญ่ๆ จิ้มโบ๊ะไป ต้องกินข้าวนำเด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวแสบท้อง
อืม แซ่บ จ้ำเข้าไปค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวคุยคำใหญ่ๆ นี่ค่ะ ข้าวเหนียว ครับ ม้วนผักใส่ ข้าวเที่ยงค่ะ ข้าวเที่ยงง่ายๆง่ายๆ มาค่ะ กินนำกันเด้อพี่น้อง
มันเข้าท่าว่าบรรยากาศอยู่ร่มยางเนาะพี่น้อง
บรรยากาศมื้อนี้อยู่ในป่ายางค่ะ เย็น อากาศดีค่ะ แซ่บบ่
แซ่บ
อันนี้เมี่ยง อันนี้เขาเอิ้นกล้วยดิบ กินกับเมี่ยงข่าตะไคร้มันสิเข้ากันเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นตำข่าตะไคร้ แซ่บแรง อืม คำใหญ่ๆ ข้าวเหนียวจ้ะ ถ้าเรากินข้าวลงไปนำมันสิบ่แสบท้องนะคะ แซ่บบ่ไข่ อืม พี่น้องเบิ่งไข่ อืม
อากาศพี่น้อง นี่ไง
แบบ
นี่เล่นได้ปันอิ่มเขา มา ไปนี่พี่น้อง อืม ลมแห้ง
บรรยากาศร่มเย็นค่ะ อืม
ปลาแดกตัวอย่างใหญ่พี่น้อง
ใส่ปลาแดกตอนนำค่ะ อืม แบบ ในป่าก็มียุงจักหน่อย ข้าวเหนียว จิ้มลงไป แบบ ไข่ คุยคำใหญ่ใหญ่ แซ่บเนาะ เข้ากับบรรยากาศ ดูดนิ้ว อืม ข้าวเหนียวปั่นใส่ อืม ผู้ใดหิวข้าวมาเลยค่ะ ไข่คือกินยากค่ะ แซ่บแรง บรรยากาศก็ได้ เสียงลมก็สิแรงจักหน่อยเด้อพี่น้อง
พายุเข้า
แซ่บแรง สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมัก ผู้ใดชอบ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวยางชุมเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปตำเมี่ยง ตำข่าตะไคร้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สิขออนุญาตกินต่อนะคะ ต้องเฮ็ดคำใหญ่
อืม อร่อย